บอกที่
อ๋อ
ก็บอกอันนี่ได้บางอัน
ทางอ่าน้องเตี้ย
บางบางเพิ่นตัดเลยเด้อแหละ
อื
ผู้ใหญ่ตัดน้ำมันในสวรรค์หั่นเด้
ม โดยโดย
พากันไปเมื่อนั้นนะ
อ่า
ไปแต่เช้าจนค่ำเพื่อกดเลือด
โดย
เขาเจ้าปิด
มื้อนี้กล่าวทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเชียงนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้มาเยี่ยมมายามทางน้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย มากับทีมงานคือเก่าบ่าวจิตบ่าวคำ
เนาะ
อ่ะสบายบายสบายดีโดยสบายดีเนาะพี่น้องอ่ะอ่ะพี่น้อง
สบายดีสบายดีเนาะ บ่เสร็จ
ทางบ่าวแสนเพิ่นกำลังจอดรถ
กำลังเอาเข้ามา
เอาเข้ามาพี่น้องจอดรถ
ได้บ่เข้านะ
ได้อยู่
ที่ว่าเจ้าสิบ่ได้นั่นนะกินบ่บ่อนบ่พี่น้องเอ้ยมามาแต่เหนือพี่น้องเนาะอากาศจะพุ่นเย็นเย็นฮะ
สองอันเด้
ทำงาน
ไปยังสองอัน
โจจ้าโดนี่เนาะเอาบ่คำเด้อป้อนบ่คำก่อนบัดนึง
อืมบ่คำเป็นยังไงบ่คำ
อืมอีกอยากได้อีก
อืม
<laughs> ไปเชียงนาเอาบ่
เอา
เนี่ยไปเชียงนาคักเด้อเอาไปเชียงนาสองบ่
เดี๋ยว
ไป
อืม
มาพี่น้องเอ้ยมาแล้วบ่เชียงมาแล้ว
ตรงตรงตรงมาตรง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 เออตรงมาเลย
ตรงมาเลยบ่าวแสนพี่น้องบ่าวแสนกำลังมาเนาะพี่น้องมีทั้งมะพร้าวมีทั้งข้าวเนาะพี่น้องเพิ่นได้เอาข้าวมา
หักไส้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 เออ
อืมโอ้พี่น้อง
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่
ข้าวเพิ่นมาฝาก
ใส่มาใส่มา
น้องเตี้ยเนาะพี่น้อง
ระวังหอมก้นรถไปจีเด้อ
ที่หลายคนก็คือสิเห็นเนาะพี่น้องเอามาคนอยู่ในพี่น้องมาพระอาจารย์พี่น้องนี่ก็มาแต่ไกลอยู่มาแต่เซโปนพี่น้องอยากสิเมื่อยๆหน่อยนึงฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเพื่อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเชียงนาเด้อพี่น้องเพื่อให้ทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องนี่เพิ่นเอาเข้ามาจะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์กล้องบ่งามเนาะไม้กันสั่นก็บ่มีอืมเป็นจั่งใดว่าซะเด้เจ้าอืม
อืมตายฮิบอยู่อืมสบายดีเด้อ
อืม เออนะตายฮิบอยู่พุ่นว่ะพี่น้องเอ้ย
เนาะ
<laughs>
โคตรคู่เดี๋ยวเจ้าก็ได้
ต้องไปให้ว่าต้องไปให้บ่คำก่อนยังอยากบ่คำกับบ่เชียงนา
เนาะ
คนบ่ว่างไม่เชื่อ
มันแบบจั่งใด
แซ่บอยู่
สบายดีเบิดทุกคน
อืม
สบายดีสบายดี
อ่าสบายดีเด้อสบายดี
เอาครับมาพี่เจ้าน่ะ
โอ้เนาะเจ้าเจ้าญาติกินน้องเพิ่นได้
โอ้ตัวนี้มันอยาก
บ่ติดใจเลยก่อนกะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันอยากเปื่อย
มันหวานเนาะ
แซ่บเลยนี่
อือหือ
นั่นนะโอเชน
เบิดแล้วดิ
เป็นจังไดความรู้สึกเจ้ากินของน้องเพิ่นน่ะ แซ่บเนาะว่าแซ่บเนาะ
เอ้ยใหม่นี่
ยังหูอยู่
ได้เด้
กันแนวนอกกันนอกได้จ้ะ
ยังนั่งเด้
บูคือกัน
ทับทิม
คนก็บ่ฮู้เนาะ
แทบทิ
ทับทิม
ครับที่
พี่น้อง
เคยกินเบื่อแล้วน้องเตี้ย
โอ้โหว่าซื่อๆสิ
มีมีมีแต่มันเป็นแข็งกระดัน
น้อย
ครับแม่นเนาะ
น้อย
อยู่บ้านฮะบ่น้อย
ดีดี
ตัวนี้เขาฉีดยา
เออ
ตัวนั้นเฮาบ่ได้ฉีดธรรมชาติมันก็สิแข็งกระดาน
แต่เสืองามแต่มื้อนี้น้องเตี้ย
อ่าเป็นเป็นละเป็นเป็น
คนโตน้อยซั่นแน่น่ะ
เอา เอาไปเบิ่งว่าห้องน้ำใหม่น่ะ
น้องเตี้ยท่านได้ออกแต่มีตู้ออกไป
เอาเบิ่งเอาบ่
แล้ว
เป็นจังไดงามอยู่บ่
หอยก็งามในห้องน้ำเนาะ
ของน้ำ
มันก็งามคักแล้วเนาะ
ใช้บริการได้
ยัง
เออ
ยังวันเปิดให้บริการ
ใช้บริการนะ
เปิดน้ำนั่นคือบ่ได้มีอันนั้นบ่
หือ
บ่ได้มีวางใช้น้ำบ่
บ่ไปไปทางเอาก็ได้เหมือนกัน
เปื้อน
ใช้น้ำน่ะ
ส่วนลายมีใช้น้ำจะเปื้อน
บ่ต้องก่อมันสิบ่ต้องก่อหรอกอันใช้น้ำน่ะมันมันหอมหมดแหละ
แคบเนาะ
แม่น
มีแต่เอาชื่อทางมาใช้แล้ว
ออกไปอันเจินขี้ดินเด้แปลว่าเพิ่นขุดขึ้นนะแต่เจินให้มันเพียง
เรื่องกวก
เลยออกไปเจินว่าหั่น
เนาะบ่เสร็จ
พอเพิ่น
ข่อยคิดว่าเจ้าชิมได้
เนาะเจ้ากินดีว่ากินดีนี่ฮะ
ดีๆได้ก่อน
เอ้ยเนาะ
เพิ่นน่ะเฮ็ดบ่ได้ประตูน้องเตี้ยน่ะหามาแต่หาหมอ
เป็นหยัง
เป็นยังไง
นิ้ว
เป็นนิ้ว
ลังแม่น
กระดัง
อืมผ่าตัดบ่ได้ผ่าตัดก็ตายบ่ผ่าตัดก็ตายตกโคง
เนาะ
อ๋อ
เป็นยังไง
เฮ็ดได้มีแต่ว่าหากินบ้านกินยาไปซื่อ
อืม
แสดงว่าบ่มีทางเลือกนะ
ๆแม่น
เนาะ
เนาะ
ฟากระตายบ่ฟากระตาย
แม่นนิ้วมันอยู่น้ำหอมน้ำกระโตมาขลังเลยอยู่ในน่ะ
เออ
ปานนั้นตั้งแต่เขาบ่มีมักให้หลังเขาก็บ่ตาย
หากเจ็บได้
บ่มันเจ็บอยู่แต่ว่าคันตัดออกแล้วก็บ่ตายคือเก่า
แม่นบ่ครับแม่น
บ่ที่ว่าไปไปหาเพิ่นเพิ่นว่าว่าคำปาดกระตายบ่ปาดกระตายเลือดมันบ่ได้หยุดเลยเพิ่นว่า
เอ้าจังว่า
หมอ
เอาว่าซะเนาะ
แม่น
ไปกวดอยู่ไหน
นี่เด้น้ำดาวเหยียดนี่เด้
อืมเขาก็ต้องกวดบางรายหมอกบางก่อน
ไปแล้วหลายบ่อนแล้วบัดนี้เราเมื่อยแห้งอันแม่นเมื่อยน้ำหยังไผจับ
อืม
มากขึ้นเราก็เจ็บก็บอกอันนี่ได้บางอันบางบางเพิ่นตัดเลยเด้อเด้ผู้ใหญ่ตัดน้ำมันในสวรรค์หั่นเด้
โดยโดย
พากันไปเมื่อนั้นนะไปแต่เช้าจนค่ำเพื่อกดเลือด
พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็มีแต่เฮาสิได้กลับบ้านกลับเฮือนเนาะพี่น้องมีแต่ค่ำเนาะหลังจากมาแต่ เซโปนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ค่ำได้มืดแล้วพี่น้องสิได้มานี่แวะมาหาน้องเตี้ยเนาะพี่น้อง ก็สิได้ด่าพี่ด่าน้องเนาะพี่น้องมื้อนี้ขอจบคลิปลาไปก่อนพี่น้องให้ เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อพี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ